สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง eye gamer ฮู้เย้วันนี้นะคะไอก็จะมาเล่นเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นนะคะ ดูจากอันนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นใครนะคะ ชื่อ map ก็คือ Rita Kit Kat Obby นะคะก็เสียงให้เลยนะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map Rita Kit Kat Obby นะคะ ถ้าพูดอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่ทุกคนมันเป็นแบบที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี ตัวพี่ริต้าด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องบอง แล้วก็มีอันนี้นะคะเป็นการ donate นะ donate ให้ผู้สร้างนะคะ ส่วนนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือพี่ไมไมนั่นเอง ถ้าจำชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ คือพี่ไมไมนะคะทุกคน พี่ไมไมน่ารักมาก อันนี้ก็เป็น fan art ต่างๆของพี่ลิต้านะคะ ไอชอบรูป ทั้งหมดเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าสวยหมดทุกรูปเลยนะคะ เอามาใส่ชุดกันใส่ชุดไม่ได้โย ฮะ หมายความว่าอะไรอ่ะ ใช้เลตัวเป็นนี่เหรอ มันก็ใช้ไปเถอะค่ะก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามอยากให้อาเล่น map อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ทุกคนเลยนะคะว่าเข้าไปเล่นกันเลย ยังไม่มีคนเข้ามาเล่นเลยนะคะ จะได้พิมพ์ภาษาไทย กับเขาอยากคุย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนคุยนะคะ ทุกคนอะ อดแต่งตัวชุดนั้นเลยอ้าวอีกแล้วอ่ะโดนตายเดียวตายเลยล่ะ อีกแล้วทุกคนมันจะยากกันไปมุ้ย พูดตามคุณครูนะคะ คุณครูที่สอนนาย ทุกคนตัวมีอะไรกลมๆไปอีกแล้ว อ๋อทำไมมันยากจังเลยอ่ะ ไอก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ป่าใต้ ไอก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ กลับมาอีกแล้วจ้า อันนี้ อ้าว ครั้งนี้ก็ต้องเสี่ยงดวงเอานะคะ มันดูไม่ได้ด้วยทุกคน ต้องเสี่ยงรู้แล้วอันไหน ริมนั้นแน่เลย ลองสุ่มๆเอานะคะทุกคน ถ้าอยากผ่านเนี่ย ถูกด้วย นี่อันนี้มันลูกอมเลย ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่อายว่าลูกอม นกของพี่ลีต้าชื่ออะไรระหว่างดอลลี่กับลิซ่า ดอลลี่ค่ะ หัวหมู ใครเป็นคนสร้าง map ใหม่ๆค่ะ พี่ลิต้าชื่อจริงว่าอะไร แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะอันนี้น่าเลยอุ๊ย ผิดอ่ะ พี่ริต้าชื่อนี้ นี่เลย ผิดอีกนะคะพอมันจะผิดอะไรขนาดนั้นนะ พี่ลิต้าอยู่เท่าไหร่18ค่ะ พี่ลิต้าผู้ติดตามใน TikTok เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ดู TikTok พี่ลิต้าเลย 90,000ถูกไม่รู้ว่า 90,000 หรือเปล่านะคะทุกคนตอบไปงั้นแหละ กดไปเถอะ เฮ้ยเนี่ยทุกคน เราก็ดู TikTok พี่ลิต้านะคะที่เรารู้จักน้องบองก็คือพี่ลิต้าชอบเอาน้องบองเนี่ยนะคะมาร้องเพลงโกโกวาหรือว่า Happy Birthday นะคะหลายๆเพลงเลยเราก็เลยชอบน้องบองกับพี่ลิต้ามากนะคะเราดูเขาทุกวันเลย นี่ เห็นพี่ลิต้าเล่นแล้วเราก็ตายเหมือน พี่ลิต้าเล่นแล้วก็แบบสนุกเหมือนกันนะเนี่ย นี่ น่าจะเป็นเส้นชัยนะคะทุกคนเดี๋ยวทุกคนยังไม่เห็นเส้นชัยเดี๋ยวให้ดู ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วหรือเปล่าหรือว่าใครยังไม่เห็นนั้นก็จะให้เห็นนะคะ เอาเป็นอันนี้ดีกว่า นี่น่าจะเป็นเส้นชัยหรือเปล่าไม่รู้ตอบไปงั้น นี่ทุกคนอุ๊ยสีสวยมากแสดงว่าพี่ลิต้าชอบสีม่วงนะเนี่ยนะ อุ๊ยตัวพี่ลิต้าพี่ลิต้าหนูขอโทษนะคะที่หนูต้องเหยียบพี่อย่างนี้หนูใส่ชุดสีดำมาไม่เข้าธีมพี่เลย
รักกันชอบกัน
เฮ้ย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  นี่ค่ะทุกคน save ยัง save แล้วนะคะ
ตื่นมาก็เซ็กหย่อเลยมั้ง
เดี๋ยวเราก็จะอุ๊ย save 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 นี่ อุ๊ยไปกันเร็วๆเลยนะคะ
ไอ้โทษ
ไปลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้
ไม่รู้เลย โทษที
บอกเลิกไปเลยนะคะ เนื้อ นาริได้นาริตกค่ะ นาริตกนาริตก อายไม่อยากจะเดินอายอยากจะไอ้นี่มากกว่า
นารูโตะ นารูโตะ นามุโตะ โอโซโดะ
อุ๊ยไป
อาสกิ
อย่า
อุตุโตะ โรสตุอะไรกูพูดอะไรมึงนอนกูพูดกัน
นี่ทุกคน
มึงตื่นมันเป็นอะไรเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย กลัวกลัวกลัวตาย
ยังไงเหงาหรือยังไงหรืออยากเล่นด้วยหรือว่ายังไง
โอเค
ว่ามาเลยกันเลยไปเลย
นี่นะคะทุกคนอุ้ย
ว่ากันเลยมาเลยตามตรง
อ่านแล้วนะไม่ใช่แท่นชัยเหรอ ทุกคนอุ้ยพี่ลิต้า ช่องก็คือลิต้าคิดทัช เฮ้ยพี่ลิต้าน่ารักมากเลย มีตัว cast เกมของพี่ลิต้าที่มีน้องบองด้วย ว้าวอะไรมันจะน่ารักขนาดนั้น คนสร้างก็คือบอกเลยได้เก่งมากเลยนะคะพี่ใหม่ๆ
เฮ้ยเอ้ย
คุณพี่ใหม่ๆเป็นคนที่สร้างเก่งมาก
ไปนะแก้ว วางหน่อย
ใช้สปริงวิ่งเร็วนะจ๊ะ เฮ้ยไอ save ยังขอขึ้นไป save ก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้กินไปแล้วมันไม่เต็มอิ่มหรอเอ้ยโทษที
เดี๋ยวไม่ได้ save save ก่อนโอเค save แล้ว
เน้นน้ำเลยนะ
ไอจะวิ่งกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะ
กินเลยเหรอ
ตาย <laughs> ไม่เอาได้หนู
อืมน้ำเปล่า
หลัง ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะทุกคนใครอยาก ให้ไอเล่น map ของพี่ลิต้าอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวไอจะมาเล่น map ของพี่ลิต้าอีกนะคะ
โหยหน้า
มีอีก map หนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย
อืม